พี่เนี่ยเปิดเลยเหรอ
เฮ้ยมันเปิดอะไรอะไร อะไรวะ
อะไรล่ะ
พี่เนี่ย อย่างนี้เลยเหรอ
เปิดอะไร เปิดอะไรไม่ได้ทำอะไร
ผมผมดูบ่อยแล้วพี่ไอ้พวกเนี้ยดูหมดแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เหรอผมมีหลักฐานนะพี่
อย่าทำ
เหรอโอ้โหกำลังทิ่มแทง
ไม่ได้เปิดด้วย
กำลังทิ่มแทงอือหือ
สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเอลเลเซ่อีกแล้วนะฮะในรายการเกมไซเบอร์นะครับผม
คนดูกี่คนเนี่ย
อย่ามาใส่ร้ายอย่ามาใส่ร้าย
วันนี้ ก็
สามร้อยห้าสิบสี่โอ้โห
มาแล้วนะครับผมกับ Dungeon
อย่ามาใส่ร้ายอย่ามาใส่ร้าย
อืม มาแล้ว Secret Naughty
อืม
Chamber
พี่อาร์มอยาก
Chamber เออโอเค
พี่อาร์มอยากรู้เปล่า
ว่า
เอาดิแต่ถ้าถ้ามึงส่งมึงก็หัวหายเหมือนกูอ่ะ
นี่
ชิบหายละ
เออ
เดี๋ยวคุณ
มันมันเป็นมันเป็นรูปมันนี่พี่
อันคุณต้องจำเดี๋ยวนะคุณต้องจำอันไหนวะมันต้องนับอะไรหนึ่งสอง เอ่อไม่ใช่สาม แถวสามคอลัมน์สอง
คืออะไรพี่
จำจุดไว้ไง โอเคแหละ
โอ้
งอบงอบมา
มีเว็บไหมพี่
นี่
โอ้
ห้าสิบห้าสิบ
โอ้โหห้าสิบด้วยเว้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูได้ตลอดชีพ
กูหาเองก็ได้
เดี๋ยวห้าสิบตลอดชีพนี่เลย
กูหาเองก็ได้พี่
มีเป็นร้อยหน้า
แหมพอพูดถึงเรื่องตังค์นี่ ไม่มีใครพูดอะไรเลยดิ เดี๋ยวนะเนี่ยแถว แถวสามอันที่สองอันนี้ดิ
อะไรอ่ะดูอะไรอีกจำอะไรอีกปวดหัวเลย
มันคือเขาวงกตเหรอหรืออะไร
ก็ไอ้ปุ่มเมื่อกี้แหละแล้วแล้วไงต่อแล้ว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 ไงต่อ
ต้องให้เพื่อนมันยืนหรือเปล่า
หมา อืมหมากูก็เตรียมตบนะตบข้ามกำแพง
เขาไม่ได้หาศัตรู
อืม
ผมหาเองก็ได้พี่ไม่ต้องหรอก
เออหาเลยตามไป
แต่ว่ามันเป็นไอ้ที่ผมดูหมดแล้วอ่ะ
หรือว่าหรือ
เอาโด
เออ
ว่าต้องต้อง <laughs> ต้องต้องกดหมดนั่นเลยฮัลโหล
น่าจะ
คือ พี่เนี่ยบอกมาหน่อยบอกขอเว็บ
ห้าสิบ
อะไรวะ
ช่างมันเถอะ เอาไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอขอไปเอาใหม่
อย่า คนดู สามร้อยสี่คน เชือกด้วยอื้อหือ มีการกดหัวกัน
อืม กำลังสดอยู่ด้วยนะ
หนังสดนะเขาเรียกว่าหนังสด
อืมอืม
นี่เนี่ย
น้องวาครับ เป็นผู้หญิงชัวร์
เราเราหัวเข้าไป เราค่อยซื้อของมันไม่ได้ มันไม่ได้ บีเทพมรณะ
อืม
เออ
สวัสดีครับ
อ๋ออ๋ออ๋อหมากัด
มีมีแบบวันพีซด้วยเนี่ย จะดูไหมล่ะ
กดที
เนี่ยของนี้ก็มี
เอ้ยเอามาดิเอามาดิพี่พี่เอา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 
ห้าสิบ
ไม่เอาดิโดอย่าค่อยจ่ายได้ไหม
โอ้โหไอ้นี่มันเก็บตังค์ ชัว
ห้าสิบไง
ชั่วจริง
แต่ไม่รู้อยู่หน้าไหนอ่ะ มันมีเยอะมาก มีหลายวาร์ปเลยอ่ะ
โอ้โหมีแบบอืม
ๆมีเปิด โอ้โหเปิดวาร์ปไงจะเปิดวาร์ปอ่ะ
เดี๋ยวนะ ผมรู้สึกว่าผมมีอะไรบ้าง นี่เอาอะไรให้ดู
มึงพูดอะไรที่มันเข้ากับเกมกูหน่อย <laughs> กูเล่นอะไรอยู่แล้วมึงพูดอะไรกันเนี่ย เปิดมาเปิดวาร์ปอะไรเนี่ย
มอสไงพี่มอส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 ไมครับไมครับไมครับ
ใช่ไหมครับไหมครับ
เออพี่เนี่ยอะไรอ่ะโอ้เข้าเออ
อ๋อเกตอะนะ อะไร
พี่พี่โหพี่ไม่ใช่อ่ะ
อะไรคืออะไรโอ้ อืม
เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวมึงเอาหัวแดงเป็นเออเอาหัวฟ้าไปแดง
เออใจเย็นพี่ใจเย็น
เอาเปล่า สีสวยดีนะ
ไม่เอา
เออสีสวยดีเออมินิลองไหม
อืม
<laughs> เวียนเลยไม่มีของ
อุ้ยเอาโห
เนี่ยจะดูไหมเนี่ยส่งว้าไป
ไอ้เบื้อง
ส่งส่งรูปให้ดูโย่ก่อนอะ
ถึงแล้ว
ใจเย็น
ว้าว
เกมอะไรเหรอวิดีทัศน์ครับ
เกมไหนเหรอวินดิทัศ
มาแล้วครับ Secret Naughty Chamber Chamber
วิดีเก
นั่นน่ะ
Chamber
เตอร์
มีนามิด้วยเห็นไหมนามิก็มี
ไหนมันอ้าวเด้ง
หึอะไรเด้ง
โอ้โหนามิฟองฟอด
ดราก้อนบอลก็มี
ฟองเฮ้ยเฮ้ยฟองฟองไม่เกี่ยวฟองไม่เกี่ยวอาบน้ำไง
อ้าว พี่พี่ไม่เคยดูจริงๆเหรอนามิมันเรียกฝนได้มันมีสบู่ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
มีดราก้อนบอลแล้วก็มีเบนเทน
ไอตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะไอตอนไอแว่นน่ะไอผู้หญิงใส่แว่นน่ะมันไอนี่อ่ะถ้ามันสัมผัสใครอ่ะผิวผิวคนนั้นจะเนียนพี่
ใช่
ไม่มีฟองด้วย
ดรา ดราก้อนบอลก็มีนะ
มันชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะพี่จำไม่ได้แล้วตอนที่มันตอนที่มันเจอกับอะไรอ่ะ
นึกไม่ออกแล้ว
อะไรนะ เก็บขุมพลเหรอ อะไรวะจำไม่ได้แล้ว
เจอไอ้นี่หรือเปล่าไอ้ไอ้เทพสายฟ้าเหี้ยนะ
ไอ้ที่มันเป็นเสือไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นเสือ
อ๋อที่ที่มันตอนที่มันเข้าไปหาไม่หา
ไอ้ที่เนื้อมันไอ้ผิวมันจะแบบวิบวับ
เออ เออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
เงาวับมันจะจำไม่ได้อะ เฮ้ยอือหือ slow motion มึงจะทำเฮ็ดอย่างอะ
แต่แต่ อันนี้ก็เงาวับเหมือนกัน อันนี้ก็เงาวับเหมือนกัน
ไหลโอ้โหโดนเกาะแล้ว โอ้ย ไม่เอาดิ ไม่เข้าใกล้เรียกเขาไว้ slow อีกแล้วครับท่าน ฮัลโหลโอ้โหโอ้โห
อ่ะมินิกูสงสารมึงอ่ะ กูไม่ให้วาร์ปที่กูให้ไปอันแรกเลย
เปิดวาร์ปแล้วเว้ย เปิดวาร์ปแล้วเว้ย
โอ้
วาร์ปเปิดแล้ว
แล้วกูไม่ให้อีกอันหนึ่ง อันนี้คือแบบว่าเว็บใหญ่มากเลยนะ
โถพี่
ปึ๊บ
โอ้มันใหญ่เดี๋ยวผมไปที่โอ้พี่เนี่ยกำลังเปิดดูชักว่าว
ไม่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  จะไปนอนแล้วจะพาย
อ้าวอย่าเพิ่งไปดิยวนคอ
อะไรนะอะไร
อีกยี่สิบนาทีกูไปนอนไม่ไหว
ไม่ต้องไป
ง่วง ไม่มีสิทธิ์อะไรมา
ไม่นอนอ่ะ ผมไม่ให้นอน
ไอ้นี่ก็ไปให้นอน
โอ้โหพี่เว็บนี้ผมก็รู้จัก
อื้อหือ
อันนี้ผมก็รู้จัก
แล้ว
เออ
แล้ว
ใช่
แล้ว
แต่ไม่ได้เข้านานละ เว็บมอดอะ
เออเออเว็บเว็บอันนู้นน่ะกูไม่ให้ที่กูส่งมาอันแรกเลย
ให้เออ
ไม่เหอะห้าสิบ
คือผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะฮะ แต่ว่า <laughs> มันคุยอะไรกัน
ถ้าพี่รู้จักเว็บนี้ พี่ก็ต้องรู้จักเว็บนี้
<laughs> นั่นนะ
ห้าสิบ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับผม ของเสียงบุคคลปริศนา
ไม่ใช่
ผมจะไม่บอกนะว่าเสียงใครนะ มาสัมผัสกันเองนะฮะ
เว็บอะไรเนี่ย
ผมจะไม่บอกว่าเสียงใครนะครับ แหม ให้มันได้อย่างนี้สินะคุยอะไรกัน
ไอ้ชิบะ
วะ อ้าวฟิว
เฮ้ยเพื่อน
เป็นร่างไร้วิญญาณเลย
เพื่อนเขียนมาอยู่ไม่ใช่เหรอ จำได้เพื่อนเขียนมาอยู่แป๊บแป๊บ
เป็นช่วงเวลายามดึกดื่นนะฮะ ดูอ้างอิงจากนามนาฬิกาของวิดิทัศน์ก็ได้นะฮะ ว่ามันกี่โมงแล้ว แล้ว มันคุยเรื่องอะไรกัน <laughs> ก็อย่าไปซีเรียสนะฮะ ก็เอาฮาเฉยๆนะครับ มันแกล้ง นะครับผม อ่ะ จากนี้ก็ไม่รู้มันส่งอะไรกันจริงเปล่า ก็ไม่รู้อะ <laughs> นะฮะ แต่ก็ช่างเขาเถอะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มันคุยอะไรบังไปหมดเลยเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมเลย โอเคโทษทีนะเจ้า
<laughs>
แต่ว่าก็ได้ลงเรียบร้อยนะฮะ
เนี่ย
Secret Naughty Chamber
อืม
โอเค ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย
หาไม่เจอ